วันนี้อยู่นี่นะคะ กินข้าวงายนำกันเด้อค่ะ มาเด้อจ้า
เอาอันนั้นพอแล้ว อันนั้นพอแล้ว อันนั้น เอาไป อันนั้นพอ เฮ็ดอันนี้ อันนี้สิเฮ็ดนี่
ว่าจังได๋หมู่ข่อยว่าคันมันพอ หมู่ข่อยสิคั่นส้มอีก
จ้า กล้องก็มีค่ะ พูดเพราะๆ เด้อค่ะเด้อ 10 เหรียญผู้ใดนี่ค่ะ 10 เหรียญ
10 เหรียญ
จ้า จ้า พูดเพราะๆ ค่ะ ค่ะ หัวหน้า โอเค
อย่าลืมหัวหน้า
บ่ฟัก คันบ่ฟัก
เออ คันเนี้ยเพียงหน่อยก็มีมูลกัน
ปล่อยยายลา ปล่อยบางๆ หั่นเส้น หั่นตัดเส้น
เนี่ย น้ำมันคือเนี่ย เนี่ย
เนี่ยงัว แต่ว่าเนี่ยงัวเขาจะอ่อย
เนี่ยติดมัน
งัวอ่อย งัวอ่อย งัวอ่อย
ว่ามันเนี่ย
อ่อย งัวอ่อย
คือสิตู้เย็นไว้แต่มื้อวานนี่
มื้อวานนี่วันพระ
มื้อคืนนี่เขา
เขาเอาของตู้เย็นเรามาขายมื้อนี้
มันมีของ
ของใหม่
โอ้ย
เขาก็ไปซื้อเอา
เออ เอายังหาโอกาสเด้อ คันผู้ใดไปซื้อบ่เป็น
อย่าเฮ็ดตอนน้อยตะแม็ก ตอนใหญ่ๆ บางๆ
ตะไคร้ พูดเพราะๆ เด้อ พูดเพราะๆ
จ้า บ่เป็นหยังค่ะ เว้ากันแฮงซื่อๆ บ่ผิดกันดอกค่ะ
10 เหรียญค่ะ 10 เหรียญ
จ้า จัดไป จัดไป
เอาตัวใหม่เนาะ
เจ้าเมาเลยเด้เนาะ เจ้าเมาเลยเด้เนาะ
เอ้านะแม่ ยุงลายแห้งหลาย อันข้างยายนั่นน่ะโป่หมดเลยเด้อ ยกเด้อ ยกเด้อ
คนละคนนี่งัวบ่ ช่วยได้ออกคอกบ่เนาะ
เนี่ย เนี่ย
งัว เขาจอดซื้องัวคักๆ ล่ะ
เอาน้ำแข็งก็ที่อยู่ตลาดอยู่
โอ้ กำลังน้ำแดงนั่นแม่แม่ แข็งอยู่กำลังน้ำแดงครับ
นี่มันสิไปทางไหน
เอามาปูใส่
ไปเว้านำเรานี่ เราเว้ากับผู้ไปเราอย่าเว้านำเรา อยู่ซื่อๆ สิเมาเลย
นั่งอยู่พี่
อย่าไปเดือดร้อน
บ่แม่น เราบอกว่าเอามาปูใส่นี่ ข้อยก็เลยว่าบ่
ก็ซ่างเรา เราอยากปูก็ให้เรามาปู
ในเฮียน
ไปหาปูเราปูกับไป พี่เด้อ อยู่พี่เด้อ ไปขอปูก็อยู่ มานี่ มานี่ เอิ้นมานี่ อยากทางไหน ทางไหนเราไป เอิ้นไป เอิ้นไป
อย่าเว้านำเรา อย่าไปว่าอย่าเว้านำเรา
ไปแบกมา ไปแบกมา เจ้าสิมาเอาอย่างละขวด
ร้านค้ามาส่งตัว
เนี่ยแม็ก เดี๋ยวซอยเนี่ยก่อน
เออ พ่อใหญ่แม็กคือมาเอิ้นแต่แม็กแท้
แม็กแล้วสิไปเอา มันสิได้ลังเดียวนึง
เดี๋ยวมาหน่อยเด้อ
บอกเขามาส่ง
ตัวว่าเขาเอามาส่งไว้คืออันนั้น
เอามาไว้ทาน
นะแม็ก แล้วเจ้าไปเอา เจ้าเอามาสามลังเลย เจ้าบอกว่า
เฮ็ดคือปูไป
พี่นาง พี่นาง พี่นาง
แต่ละว่ามันก็จะเอาเหล้ามาไว้เฮียนกับเจ้าลูกว่ามันก็ยังไอ้เนี่ยต้องก่อนก็เจ้าไปเที่ยงคืนที่น้อง
โอ้ย เกิน 4 โมงบ่ได้บ่ เกิน 4 โมงเช้าบ่ได้บ่ บ่ใช่กัน เกิน 4 โมงเช้านี่ให้หนีบ่ทุกคนสิ เพราะว่าผัวมาใหม่เด้ ผัวมาใหม่ อยากกินข้าวเด้อ อยากกินข้าวคนน่ะ เกิน 4 โมงเช้าก็เจ้าบอก
เอาไปหม่องเขาเจ้าผูกแขนพุ่นได้ล่ะเอ้ย ยูทูบเบอร์นั่นน่ะ
แหมไปจ้ะ
ฮะ
ไปเอาหม่องอันยูทูบเบอร์หม่องไปหาหม่องผูกแขนพุ่นแหน่ อย่ามาแต่หน้าเก่าๆเดิมๆแล้วเจ้าหน้า
โอ้ย นี่ล่ะมันขายออกเมื่อกี้
เดิมๆ พอเอาตั้งแต่ขวดมาตั้งข้างนี่แหม่เจ้าก็สิ
ว่ามันสิลงทุนดอกขวดมาไว้นี่เป็นลัง อันเอาลังหนึ่งมาไว้นี่ เว้านี่ไปกว่า
สามีหนี สามีหนีไปใส่อีไทยลงมีแต่ขวด
อย่าไปย่างน้ำหมา
แม่
งานน้ำก้นพี่เมีย
นี่แม่เราว่าแม่
เอาไปวางไว้ให้แล้วค่ะ
แม่ยายไพ่บอกแม่ห่อเอาข้าวต้มอยู่แม่
อันนี้ฟักคืออะไรนี่
จุจุจุ วันนี้เฮ็ดไปก็จะกินอยู่ ไปให้แม่ครัว ไปแม่ครัว
หิวมันเราก็เฮ็ดไป
ให้แม่ครัวเฮ็ด เออ มันเหลือ ท่านส่งน้องเบิ่งมันสิแซ่บ
ตัวกล้วยยังไง
ตัวมา ตัวน้ำแม่เจ้าคือว่าไว้แต่น้ำเจ้าแท้
บ่ย่านคือบ่กล้ากินนี้
หนูมาพี่
โอ้ เป็นไผ เขาบ่บอกเป็นปากเนาะ
ไม่ใช่หมอนฟักนี่บ่
ว่าเพิ่นลาบนี่
มันเข้มสิเนาะ
เพิ่นลาบนี่
ผักมาบ่
คนตะกอนก็เอาไปตัว
ผักคือไสล่ะ นี่ผัก
แบ่งนำกันสักวันโลด
เอา ผักใส่ห่อ
เอาผักห่อตามอันนี้ขีดๆ คือเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดกิน
ผักบัวมีบ่
ผักบัวบ่
อืม
ผักบัวมีบ่
ผักหอมมะนาว ว่าที่ยำพวกคือบัก
บ้าเท่า
นี่ออกโทรทัศน์นี่
ตับที่ขีดตับตับ มึงเอาแมวมาให้ยายลั่นแหน่ น้ำลายเราที่ออกอยู่นี่ก็ได้
เจ้าก็ยับหนีให้เรามานี่ตัวยาย
โอ้ย คนก็ร้อน
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปซื้อ
ไปลง คนที่ยำมาด้วยนี่
แป๊บเดียว ต้นหอมกำลังไปซื้อ
เอาเสียงก็ก่อนขึ้นไปข้างหลัง
บักอันนั้นมันยำบักกระดังบ่สวดเนี่ย
เอาเสียงก่อนขึ้นไปข้างคนนี้เขามีมันมา
หึ
คุณยายละพันฝากมาให้
โอ้ย เราก็เหมือนกันแล้ว
เอามา
เออ นั่น
ได้หรอบ่
คนที่ปรุงไปคน
ผมว่าคือว่าแล้วแล้ว ผมได้ยินเศร้าเสียง ได้ยินเสียงเสียงผมเลยมา
เอา เอา
เว้าหลายใหญ่ห้าง เอากระติกน้ำมาแขวน
ยกพลาสติก เอาไปกับเจ้า
คุณพ่อจะกินหยัง เจ้าคุณลูกนี่
โอ้ย หน้ากากขาวเอ้ย มาหาอาเด้อล่ะเอ้ย
มาพี้เด้อ มาพี้เด้อ
หน้ากากขาวมาพี้
มานั่ง
คนคุณนอนแล้วมัน ทางมันบ่เปลี่ยน
เออ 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 เออ
สวัสดีค่ะ
มาพี้ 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 ยังมาพี้ เป็นยังไต ยังไตแต่ ถอดออกเกิบมันอาบ่ลักดอก
โอ้ย อยากว่าจะลักย้อนลักเกิบเยี่ยมมาก
ไหน เกิบเยี่ยมมาก แห้งมาฮอดเฮียนฮอดซานเฮาแล้ว
รอดตายได้
รอดตาย รอดตาย มันยังดีแล้ว มันดีแล้ว
มันอยู่ดีมีแฮงอยู่แล้ว เราบ่เจ็บบ่ไข้จักเทื่อ แต่ไปอยู่ 10 ปี
คันมันอ่านคือ อ่านยังหาตำรวจตำรวจแล้ว ให้เขาจับไปขึ้นมา
บ่ ผู้เทียมสู้กับคนกดดันได้ ตีกับตำรวจได้ ตีกันดีๆ กับตำรวจ แล้วไปเจอกันมื้อ
จักปีก็จะอยู่นี่
10 ปีอยู่หม่องเดียวนี่
หม่องเดียวนี่
เออ อยู่หม่องเดียว อยู่แผนกเดียว
อยู่ได้คักได้แนง บ่อยากอวยบ้านอวยซองไปละ
ขอบคุณครับ
บ่ ผมบ่ ผมบวช
เอาหยัง
เอามันบวช มันบวชมันหยัง
บวช บวชแต่ปู่กับป้าเสียพุ่นนี่
เนี่ย เอาพ่อคือแน่นอน
เออ
มันบวช